โรงเรียนวัดใหญ่บ้านบ่อ บ้านบ่อราษฎรบำรุง เป็นโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยในการจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย มีนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน ครูผู้สอน สี่ คน ครูผู้ดูแลเด็ก สอง คน และมีการจัดกิจกรรมพัฒนาเด็กปฐมวัยด้วยวิธีที่หลากหลาย ครูผู้สอนจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามศักยภาพของผู้เรียน และเป็นไปตามมาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตรการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา พร้อมทั้งจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ เพื่อนำไปจัดประสบการณ์เรียนรู้ ให้เด็กมุ่งเน้นการจัดกิจกรรมแบบบูรณาการ โดยจัดกิจกรรมการเล่น และการปฏิบัติจริง ส่งผลให้นักเรียนปฐมวัย มีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน โรงเรียนวัดใหญ่บ้านบ่อ บ้านบ่อราษฎรบำรุง ได้กำหนดวิสัยทัศน์ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ระยะ ห้า ปี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ดังนี้ โรงเรียนวัดใหญ่บ้านบ่อ บ้านบ่อราษฎรบำรุง จัดการศึกษาตามพระบรมราโชบาย มุ่งเน้นความพอเพียง สู่ความปลอดภัยและมีคุณภาพโดยครูมืออาชีพ ด้านที่หนึ่ง ทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ประกอบด้วยกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมเปิดเพลงเกี่ยวกับสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ กิจกรรมการเล่านิทานคุณธรรม กิจกรรมการนั่งสมาธิ กิจกรรมการตักบาตรประจำสัปดาห์ กิจกรรมส่งเสริมและเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจสำคัญ ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ให้กับนักเรียน ด้านที่สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ได้แก่ กิจกรรมการเล่านิทานคุณธรรม กิจกรรมการนั่งสมาธิ กิจกรรมตักบาตรประจำสัปดาห์ โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมยกย่องคนดี ด้านที่สาม มีงานทำมีอาชีพ ได้แก่ การจัดกิจกรรมประกอบอาหารสำหรับเด็กปฐมวัย หรือที่เรียกว่า คุกกิ้ง เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง และเรียนรู้การทำงานอย่างเป็นกระบวนการ ผ่านการทำอาหาร ช่วยให้เด็กรู้จักวางแผนในการจัดเตรียมวัตถุดิบที่หลากหลาย โดยเน้นการใช้กล้ามเนื้อมือ และนิ้วมือในการลงมือปฏิบัติจริง ได้เรียนรู้และรู้จักอุปกรณ์ต่างๆในการประกอบอาหาร ช่วยให้เด็กเกิดความคิดรวบยอด และพัฒนาทักษะอย่างสมดุล ทั้งยังปลูกฝังให้เด็กมีพฤติกรรมด้านสุขอนามัย และโภชนาการ ได้รู้จักอาชีพต่างๆ ผ่านอาหารที่จัดทำอีกด้วย ด้านที่สี่ เป็นพลเมืองดีได้แก่ ส่งเสริมให้เด็กเรียนรู้วิถีชีวิตประชาธิปไตยโดยการปฏิบัติ เน้นให้เด็กเคารพซึ่งกันและกัน ทั้งทางกาย วาจา เคารพในสิทธิของผู้อื่น และเคารพต่อกฎระเบียบของสังคม วัฒนธรรม และประเพณี โดยครูปลูกฝังให้เด็กทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ ที่เป็นภารกิจที่เด็กต้องปฏิบัติทุกวัน อาทิเช่น การต่อแถวเรียงลำดับการรับของ การขออนุญาตครูก่อนที่จะพูด ร่วมโครงการเลือกตั้งสภานักเรียน กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมพัฒนาเขตความรับผิดชอบ กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้จากการปฏิบัติ และเกิดความตระหนักในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ในระดับปฐมวัย ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติระดับชั้นอนุบาล โดยจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่ส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้โดยประสบการณ์ตรง ผ่านกิจกรรม หก กิจกรรม เพื่อส่งผลให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข